ท่านผู้ชมส่วนข่าวนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะฮะก็คือมีการจัดงานนิทรรศการ เกี่ยวกับการรักษาสันติภาพนะครับท่านผู้ชมฮะจัดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบข่าวเรื่องนี้นะฮะแล้วก็บริษัทที่เขาจัดเนี่ยเขาเป็นบริษัทเอกชนในประเทศเยอรมนีที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดนิทรรศการโดยเฉพาะเลยนะครับเขาจัดงานนี้ขึ้นมาอย่างที่บอกนะฮะนิทรรศการเพื่อสันติภาพ
ค่ะ
ซึ่งบริษัทเนี่ยเขาก็ติดต่อขอความร่วมมือไปที่หลวงพ่ออำนาจโอภาโสนะฮะเพื่อนำภาพวาดเกี่ยวกับสันติภาพมาจัดแสดงในงานแล้วทางบริษัทที่จัดนิทรรศการนี้เนี่ยเขาก็ขอใช้สถานที่วัดของหลวงพ่ออำนาจเนี่ยแหละฮะก็คือวัดเพื่อพระนิพพานที่อยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะฮะคือวัดเนี่ยนะฮะ เป็นปราสาทเก่าอายุกว่า
ค่ะ
800 ปี หลวงพ่ออำนาจเนี่ยท่านไปพัฒนาขึ้นมาจนเป็นที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นวัดด้วยนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานบริษัทเอกชนที่เขาจัดงานเนี่ยเขาขอใช้สถานที่แล้วก็ขอภาพวาดของหลวงพ่ออำนาจโอภาโสมาจัดแสดงด้วยนะครับแนวคิดก็คือทุกคนในโลกเนี่ยมีบรรดาผู้ให้กำเนิดคนเดียวกัน ก็คือความมีสันติในใจนะครับโดยรูปภาพที่จัดแสดงนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการสื่อแค่เรื่องสันติภาพส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับแต่ว่าต้องการสื่อให้เห็นว่าโลกที่ปราศจากสงครามและความรุนแรงอย่างแท้จริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังได้รับความร่วมมือจากสถาบันม่านฟ้าเพื่อการวิจัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนหูหนวก ก็ได้ส่งภาพวาดเกี่ยวกับสันติภาพมาจัดแสดงด้วยนะครับซึ่งผลงานแต่ละชิ้นก็สวยงามและมีความหมายแฝงด้วยนะครับ คือคนต่างประเทศเขาจะชื่นชอบเนี่ยพวกนิทรรศการโดยเฉพาะภาพวาดแบบนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยคนมาดูกันเพียบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้รับ ได้รับความนิยมมากมาย่นะค่ะ
โธ นะฮะแล้วก็ ภาพเนี่ยเป็นวันเปิดงานนะฮะก็มีการโชว์ซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะ
ค่ะ
รำไทยการแสดงดนตรีไทยมีอาหารไทยมาต้อนรับแขกด้วยนะครับก็มีสื่อมวลชนเยอรมนีเนี่ยหลายสำนักที่ไปร่วมทำข่าวด้วยนะครับนี่เอาภาพมาให้ได้ดูกันนะ
ค่ะ